พระอานนท์ผู้ปราดเปรื่องและมีฝีมือทางช่าง แรกเริ่มเดิมที ภิกษุในสมัยพุทธกาลจะถือผ้าบังสุกุล หรือผ้าห่อศพเป็นเครื่องนุ่งห่ม เพื่อแสดงถึงความสันโดษมักน้อย นอกจากนี้ผ้าบังสุกุลยังเป็นผ้าที่เศร้าหมอง คือผู้อื่นไม่ต้องการนำไปตัดเย็บอีก จึงไม่เป็นการเบียดเบียนใคร แต่ต่อมาภายหลังได้มีพุทธานุญาตให้คหบดีสามารถถวายพระจีวรแด่ภิกษุได้ พุทธานุญาตนี้นอกจากจะนำมาซึ่งความยินดีในหมู่คหบดีแล้ว ยังทำให้เกิดจีวรชนิดดีและเลวขึ้นมากมาย ในไม่ช้า ภิกษุจำนวนมาก จึงพากันสับสนว่า ผ้าจีวรชนิดใดบ้างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ใช้ได้ โดยไม่ผิดพระวินัย อย่างไรก็ดี แม้ต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศชนิดผ้าจีวรอย่างชัดเจนถึง6ชนิดแล้ว แต่ท้ายที่สุดก็เกิดปัญหาในหมู่ภิกษุขึ้นมาอีก เมื่อภิกษุบางส่วนเลือกถือผ้าบังสุกุล ภิกษุบางส่วนเลือกถือผ้าจีวรที่คหบดีนำมาถวาย ภิกษุบางส่วนมีปัญหาเรื่องสีที่นำมาย้อม อุปกรณ์ กรรมวิธีการย้อม แม้กระทั่งการตัดผ้าหรือไม่ตัดผ้า นำมาซึ่งการเพ่งโทษ ติเตียนซึ่งกันและกัน ร้อนถึงพระพุทธองค์ต้องคอยแก้ไขปัญหาอยู่ร่ำไป ผ้าจีวร6ชนิดที่มีพุทธบัญญัติให้ใช้นุ่งห่มได้ ได้แก่ 1. ผ้าจีวรทำด้วยเปลือกไม้หรือโขมะ เช่นผ้าลินิน 2. ผ้าจีวรทำด้วยฝ้าย เรียกกัมปาสิกะ 3. ผ้าจีวรทำด้วยไหม หรือโกเสยยะ เช่น แพร 4. ผ้าจีวรทำด้วยขนสัตว์ เรียกกัมพละ 5. ผ้าจีวรทำด้วยปาน หรือสานะ และ 6. ผ้าจีวรทำด้วยของเจือกัน หรือพังคะ เช่น ผ้าที่ทำด้วยด้ายแกมไหม วันหนึ่ง ระหว่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ ได้ทอดพระเนตร เห็นไร่นาของชาวมคธ ซึ่งมีกรรมวิธีการทำนาด้วยการโกยดินขึ้นเป็นคันสี่เหลี่ยม โดยตลอดแนวทั้งด้านกว้างและยาว ภายในคันนาใหญ่ นั้นยังมีคันนาสี่เหลี่ยมเล็กๆ วางเป็นแถว แนวในลักษณะเหลื่อมสลับกัน ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพก็คือ เหมือนการก่ออิฐ ที่ต้องวางสลับกันนั่นเอง พระพุทธองค์จึงรับสั่งกับ พระอานนท์ว่า อานนท์ เธอเห็นนาของชาวมคธ ซึ่งเขาพูนดินขึ้นเป็นคันนาสี่เหลี่ยม พูนคันนายาวทั้งด้านยาวและด้านกว้าง พูนคันนาขั้นในระหว่างด้วยคันนาสั้นๆ พูนคันนาเชื่อมกันทั้งสี่แพร่ง ตามที่ซึ่งคันนากับคันนาผ่านตัดกันไปหรือไม่ เมื่อพระอานนท์ตอบรับว่าเห็น พระพุทธองค์จึงรับสั่งต่อไปว่า เธอสามารถแต่ง หมายถึงเย็บผ้า เธอสามารถแต่งจีวรของภิกษุทั้งหลายให้มีรูปอย่างนั้นได้หรือไม่ พระอานนท์ตอบรับว่า สามารถพระพุทธเจ้าข้า เมื่อตอบรับเช่นนั้นแล้ว ไม่นานนัก พระอานนท์ก็ใช้ความวิริยะอุตสาหะในการตัดเย็บผ้าจีวรเป็นรูปตารางคันนาได้สำเร็จ และนำมาถวายให้พระพุทธองค์ ทอดพระเนตร เมื่อเห็นจีวรนั้นตัดเย็บอย่างเรียบร้อยและมีลวดลายตามที่พระองค์มีพระประสงค์ทุกประการ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญพระอานนท์ว่า อานนท์เป็นคนฉลาด อานนท์ได้ซาบซึ้งถึงเนื้อความแห่งถ้อยคำที่เรากล่าวย่อได้โดยกว้างขวาง อานนท์ทำผ้ากุสิก็ได้ ทำผ้าชื่ออันทกุสิก็ได้ ผ้าอันทกุสิ เป็นชื่อเรียกส่วนประกอบต่างๆของผ้าจีวรหนึ่งผืน เช่น อันธมณฑลคีเวยกะ คือผ้าส่วนที่พันรอบคอ อันธมณฑลชังเคยกะ คือผ้าส่วนที่ปกแข้ง อัฐมณฑลพาหันตะ คือผ้าส่วนที่พันแขน อานนท์ทำผ้ากุสิก็ได้ ทำผ้าอันทกุสิก็ได้ ทำผ้าชื่อมณฑลก็ได้ ทำผ้าชื่ออัฐมณฑลก็ได้ ทำผ้าชื่อวิวัตตะก็ได้ ทำผ้าชื่ออนุวิวัตตะก็ได้ ทำผ้าชื่อคีเวยกะก็ได้ ทำผ้าชื่อชังเคยกะก็ได้ และทำผ้าชื่อพาหันตะก็ได้ จีวรจักเป็นผ้าที่ตัดแล้วเศร้าหมองด้วยสัตรา สมควรแก่สมณะและพวกศัตรูไม่ต้องการ ตั้งแต่นั้นมาผ้าจีวรของภิกษุจึงประกอบด้วยผ้าที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆมาต่อกันคล้ายคันนา นับเป็นผ้าที่มีลักษณะเศร้าหมอง จึงไม่มีใครต้องการนำไปตัดเย็บหรือนำไปใช้อีก เหมาะสมกับสมณะผู้สละแล้วซึ่งความสะดวกสบาย มักน้อยและมุ่งหาความสันโดษ นอกจากพระอานนท์จะเป็นผู้ออกแบบและตัดเย็บผ้าจีวรเป็นลายคันนาได้สำเร็จแล้ว พระอานนท์ยังเป็นผู้มักน้อยและมัธยัสถ์ ข้อนี้นอกจากจะปรากฏในพรข้อแรกที่ท่านได้ทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งพระอุปถากแล้ว คำขอก็คือ พระพุทธองค์จักไม่ประทานจีวรอันประณีตที่มีผู้มาถวายแก่ข้าพระองค์ นี่คือพรที่ได้ขอไว้ในข้อหนึ่ง ครั้งหนึ่ง พระมเหสีของพระเจ้าอุเทน แห่งนครโกสัมพี เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในการแสดงธรรมของพระอานนท์มาก จึงได้ถวายผ้าห่มจำนวน500ผืนแด่พระอานนท์ ท่านก็รับเอาไว้ทั้งหมด ต่อมาเมื่อพระเจ้าอุเทนทรงทราบเรื่องนี้เข้า จึงทรงนึกตำหนิพระอานนท์ขึ้นในพระทัยทำนองว่า คงเป็นผู้มักได้ ถึงได้รับจีวรไปจำนวนมากขนาดนี้ เมื่อได้โอกาสพบพระอานนท์ พระเจ้าอุเทนจึงตรัสถามแกมตำหนิว่า พระคุณเจ้ารับผ้าห่มทั้ง500ผืนไว้ทั้งหมดเพื่อไปทำอะไร คำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้พระเจ้าอุเทนทรงรู้สึกผิดบาป และเลื่อมใสศรัทธาพระอานนท์ยิ่งขึ้น เมื่อพระอานนท์ตอบว่า อาตมภาพจักแจกให้แก่ภิกษุทั้งหลาย ที่มีจีวรเก่าคล่ำคร่ามหาบพิตร พระเจ้าอุเทนยังคงสงสัยจึงตรัสถามต่อไปอีกว่า ท่านพระอานนท์ ก็ท่านจักทำอย่างไรกับจีวรที่เก่าคล่ำเหล่านั้นต่อไป พระอานนท์ตอบว่า อาตมภาพจักทำผ้าเหล่านั้นให้เป็นผ้าดาษเพดานมหาบพิตร พระเจ้าอุเทนตรัสถามต่อว่า ท่านพระอานนท์ ท่านจักทำอย่างไรกับผ้าดาษเพดานเก่าเหล่านั้น พระอานนท์ตอบว่า อาตมภาพจักทำผ้าเหล่านั้นให้เป็นผ้าปูฟูกมหาบพิตร พระเจ้าอุเทนตรัสถามต่อว่า ท่านพระอานนท์ ท่านจักทำอย่างไรกับผ้าปูฟูกที่เก่าเหล่านั้น พระอานนท์ตอบว่า อาตมภาพจักทำผ้าเหล่านั้นให้เป็นผ้าปูพื้นมหาบพิตร พระเจ้าอุเทนตรัสถามต่อว่า ท่านพระอานนท์ ท่านจักทำอย่างไรกับผ้าปูพื้นที่เก่าเหล่านั้น พระอานนท์ตอบว่า อาตมาภาพจักทำผ้าเหล่านั้นให้เป็นผ้าเช็ดเท้ามหาบพิตร พระเจ้าอุเทนตรัสถามต่อว่า ท่านพระอานนท์ ท่านจักทำอย่างไรกับผ้าเช็ดเท้าที่เก่าเหล่านั้น พระอานนท์ตอบว่า อาตมาภาพจักทำผ้าเหล่านั้นให้เป็นผ้าเช็ดธุลีมหาบพิตร พระเจ้าอุเทนตรัสถามต่อว่า ท่านพระอานนท์ ท่านจักทำอย่างไรกับผ้าเช็ดธุลีที่เก่าเหล่านั้น พระอานนท์ตอบว่า อาตมาภาพจักโขลกผ้าเหล่านั้น ขยำกับโคลนแล้วฉาบทาฝา มหาบพิตร คำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้พระเจ้าอุเทนทรงรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาพระอานนท์ขึ้นอีกมากว่า พระอานนท์เป็นผู้มักน้อย ประหยัดและมัธยัสถ์ ไม่เก็บผ้าเข้าเรือนคลังแต่เพียงผู้เดียว จึงได้ถวายผ้าห่มอีก500ผืนแด่พระอานนท์ แม้พระอานนท์จะถือกำเนิดในวรรณกษัตริย์ พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและความสะดวกสบาย แต่เมื่อเข้าสู่เพศบรรพชิต พระอานนท์ก็ละทิ้งความสะดวกสบายเหล่านั้นเสีย ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ และใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สาธุ สาธุ สาธุ